ครูปอออกมาเคลื่อนไหวแล้ว หลังมีข่าวครูก้าอาจอำลาบ้านสาวน้อย ครับสวัสดีนะครับผมพบกับช่อง บ่าวอีสานอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้เราก็มีเรื่องราวข่าวสารเนาะครับผมเนาะเอามาเว้าสู่พี่เอามาเว้าสู่น้อง เอามาเว้าสู่ FC อีหล่าน้อยกันได้ฟังอีกแล้ว หลังจากเมื่อวานนี้บ่าวอีสานได้ทำข่าวเกี่ยวกับครูก้า ที่ทางครูก้าเองได้เข้ามาเก็บข้าวของที่โดมสาวน้อยออกไปเป็นที่เรียบร้อย และเหมือนมีการโพสต์อำลาบ้านสาวน้อยแฟนคลับ FC ก็เลยสงสัยเนาะครับผมเนาะหรือครูก้าจะตัดสินใจอำลาบ้านสาวน้อย หลังจากบ่าวอีสานลงคลิปไปนะครับผมเนาะก็มีหลายคนเข้ามาแสดงความคิดเห็น หนึ่งในนั้นพี่น้องเป็นครูปอเนาะครับผมเนาะที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นในคลิปของบ่าวอีสาน ซึ่งครูปอได้เข้ามาคอมเมนต์ว่า ขอบคุณช่องมากๆนะคะ ที่กล่าวถึงด้วยภาระของก้านะคะ ปอเองก็ต้องเข้าใจครอบครัวเพิ่นเพิ่นกะคุยกับลูกเพิ่นแล้ว ก้าเลยตัดสินใจออก ส่วนปอยังอยู่สาวน้อยเหมือนเดิมค่ะ ยังช่วยงานพี่โจเหมือนเดิม แต่อนาคต ต้องให้บอสตัดสินใจว่าจะให้ปอไปวงหนึ่งหรือวงสองขอบคุณค่ะ ตอนนี้ไปดูหนังคายอ้อก่อนนะคะ 17 กรกฎาคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์ แล้วก็มาถิ่มท้ายนะครับผมเนาะยังสู้ต่อค่ะ ยังทำหน้าที่เหมือนเดิมค่ะ อันนี้คือโพสต์ของครูปอ แล้วก็ยังส่วนแฟนคลับ FC นะครับผมเนาะของอีหลาน้อยเฮาแฟนคลับ FC ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง วันที่ 17 กรกฎาคมพี่น้องอย่าลืมไปเบิ่งภาพยนตร์เรื่องคายอ้อกันเด้อ หลังจากบ่าวอีสานเห็นคอมเมนต์นี้ของทางครูปอนะครับผมเนาะเข้ามาคอมเมนต์ใต้คลิปทางช่องบ่าวอีสานบ่าวอีสานก็ไปเจอโพสต์ของทางครูปอนะครับผมเนาะที่ออกมาโพสต์ผ่าน YouTube พี่น้อง ซึ่งครูปอก็โพสต์ว่าตามนี้นะคะกล้าออกเพราะภาระหน้าที่ คนเราไม่เท่ากัน ปอก็เข้าใจและเคารพการตัดสินใจค่ะ หรือคนที่ออกไปต้องโดนด่าทุกคนเหรอ ทุกคนในวงหน้าที่ต่างกันค่ะ เหนื่อยท้อคนละอย่างอย่าว่ากันค่ะ ปอใส ยังอยู่นะคะ ยังช่วยงานพี่โจเหมือนเดิม ตอนนี้มาพักที่บ้านสักพักค่ะ เข้าซ้อมถึงจะกลับโดมนะคะ ส่วนเรื่องกล้าออกก็ให้เข้าใจนะคะเนาะครับผมเนาะ ทีมไทยกะส่วน FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรแพง FC แฟนคลับอีหล่าน้อยเฮาล่ะพี่น้อง ไปชมภาพยนตร์คายอ้อเหมือนเดิมนะครับผมเนาะ วันที่ 17 กรกฎาคมทุกโรงภาพยนตร์ ซึ่งก็คือจั่งบ่าวอีสานว่าไปแล้วพี่น้องในคลิปที่แล้วนะครับผมเนาะ ต่างคนต่างมีภาระหน้าที่พี่น้อง ต่างคนภาระหน้าที่ต่างกัน ซึ่งครูก้าเองเพิ่นก็มีเหตุผลของเพิ่นเนาะครับผมเนาะ ด้วยภาระหน้าที่ บ่าวอีสานก็บ่เข้าใจคือกันเนาะครับผมเนาะ คลิปที่แล้วบ่าวอีสานลงเกี่ยวกับครูก้าไว้ ที่ครูก้าออกมาโพสต์ ซึ่งก็เห็นหลายๆคอมเมนต์เนาะครับผมเนาะ เข้ามาตำหนินั่นตำหนินี่ อย่างเช่น เมื่อก่อนงานไม่เห็นเยอะขนาดนี้ยังอยู่ได้เลย ตอนนี้งานมีเท่านี้ทำไมจะอยู่ไม่ได้ คุณต้องเข้าใจก่อนนะครับผมเนาะ แต่ก่อนกับเดี๋ยวนี้มันต่างกัน ภาระหน้าที่ของแต่ละคนอาจจะเพิ่มก็ได้ บางคนอาจจะตัดสินใจซื้อรถซื้อบ้าน บางคนพ่อแม่ทางบ้านอาจจะแก่ตัวขึ้นและบ่สามารถทำงานได้ ตัวเองก็ต้องเป็นเสาหลักเนาะครับผมเนาะ หลายคนก็ต้องเป็นเสาหลัก ก็ต้องเฮ็ดงานแล้วก็ส่งกลับคืนทางบ้าน ส่งให้ทางบ้านได้เป็นค่าใช้จ่าย คุณจะมาบอกว่าแต่ก่อนยังอยู่ได้ แล้วทำไมตอนนี้อยู่ไม่ได้ ตรรกะนี่เป็นตรรกะที่ป่วยมาก บ่าวอีสานบอกกันเลย เป็นตรรกะที่ป่วยจริงๆ แล้วอีกเรื่องเนาะครับผมเนาะ ที่คนเข้ามาว่าให้ครูก้านั่นคือเรื่องที่ครูก้าแชร์โพสต์ของน้องป๋อมแปมออกไป แล้วก็บางครั้งเงินซื้อข้าวซื้อน้ำ ค่าเดินทางก็อาจจะบ่พอ ไม่เพียงพอ ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับผมเนาะ ที่หลายๆคนจะออกมาโพสต์ เรื่องนี้บ่าวอีสานก็บ่เข้าใจกัน ทำไมต้องการมาลัยนู่นนี่นั่น เห็นคนอื่นได้มาลัยแล้วอิจฉาเหรอ เป็นหยังจั่งคอมเมนต์แบบนี้เนาะครับผมเนาะ ผมบ่เข้าใจคือกัน บอกได้เลย คนที่เข้ามาวงการนี้ 99.99% ต่างอยากให้มีคนคอยซัพพอร์ตอยู่แล้วนะครับ มันแปลกตรงไหนที่คนไปอยู่วงหมอลำแล้วต้องการมาลัย มันแปลกตรงไหนคนที่ไปอยู่หมอลำเป็นแดนเซอร์ แต่ต้องการคนซัพพอร์ต มันแปลกเหรอ หรือคนที่ออกไปต้องโดนด่าทุกคนเลยเหรอ สมมุติว่ามื้อหนึ่งคนที่พวกเจ้าฮักพวกเจ้าเชียร์ตัดสินใจอำลาวง พวกเจ้าจะด่าบ่ อันนี้ก็ต้องเว้ากันตรงๆเนาะพี่น้อง ถามกันตรงๆ ใจเขาใจเรา เฮาบ่ได้โลกสวยเนาะครับผมเนาะ แต่เราต้องพูดถึงหลักความเป็นจริง เหตุและผล บ่แม่นว่าจะเข้ามาแต่คอมเมนต์ด่าเนาะครับผมเนาะ แล้วก็ตำหนิกัน อันนี้บ่าวอีสานบ่เห็นด้วยเลย ทำไมไม่ฟังเหตุและผลกันบ้าง ให้กำลังใจกันสิบ่ดีกว่าบ่ ซึ่งบ่าวอีสานเห็นแล้วล่ะ คอมเมนต์ที่เข้ามาตำหนิ คอมเมนต์ที่เข้ามาติเตือน 99% เนาะครับผมเนาะ เป็นคอมเมนต์ใหม่ๆ จากบุคคลใหม่ๆ ที่เข้ามา เป็นการเข้ามาคอมเมนต์ครั้งแรกโดยส่วนมาก ซึ่งบอกได้เลยว่าคงไม่ใช่ FC ของอีหล่าน้อยเฮา และอาจจะบ่แม่น FC ของบ้านสาวน้อยด้วยซ้ำ เพราะเห็นหลายคอมเมนต์เลย เซาะไปถึงผู้บริหาร ผมเชื่อว่า FC อีหล่าน้อยเฮาเนาะครับผมเนาะ ต่างให้กำลังใจครูก้าอย่างแน่นอน เพราะครูก้าเป็นอีกหนึ่งบุคคลที่บ่าวอีสานว่าไปแล้ว เป็นคนที่ดูแลอีหล่าน้อยเฮา เป็นคนที่แต่งหน้าให้อีหล่าน้อยเฮาคนแรกเลยด้วยซ้ำ ที่อีหล่าน้อยเฮาเข้ามา ถ้าเป็น FC ของอีหล่าน้อยเฮาอีหลี ผมเชื่อว่าทุกคนให้กำลังใจครูก้าอย่างแน่นอน และถามว่ารู้สึกใจหายบ่ ก็อย่างบ่าวอีสานเนี่ย บ่าวอีสานเว้าตามตรง รู้สึกใจหายจริงๆ สำหรับตัวบ่าวอีสานเองเนาะพี่น้อง ให้กำลังใจครูก้า ครูปอเหมือนเดิม สำหรับครูก้าเนาะครับผมเนาะ บ่ว่าจะไปอยู่ใด ก็ขอให้ประสบความสำเร็จ เข้าใจเหตุผลเนาะครับผมเนาะ ที่ทางครูก้าเองได้ตัดสินใจในครั้งนี้ แล้วก็ดีใจเนาะครับผมเนาะ ที่ทางครูปอได้ออกมาชี้แจง และได้ยืนยันว่าในฤดูกาลหน้า ครูปอยังอยู่กับบ้านสาวน้อยคือเก่า ยังซอยงานบอสโจเหมือนเดิม ส่วนฤดูกาลหน้าเนาะครับผมเนาะ อาจจะได้ไปประจำหรือจะได้ไปดูแลวงใด อันนี้ก็ต้องรอการยืนยันจากทางผู้บริหาร พี่น้องล่ะ มีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าจั่งใดแหน่เนาะครับผมเนาะ สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้ ขอเป็นคอมเมนต์แบบเชิงบวกเด้อพี่น้องเด้อ คอมเมนต์ที่สร้างสรรค์ แล้วบ่าวอีสานก็จะย้ำอยู่เสมอเนาะพี่น้อง การคอมเมนต์ถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง เราควรให้เกียรติซึ่งกันและกัน เราต้องการให้คนอื่นให้เกียรติเรา เฮาก็ต้องรู้จักให้เกียรติคนอื่นเขาก่อน อันนี้บ่าวอีสานจะย้ำอยู่เสมอ ซึ่งตอนนี้ต้องแจ้งแฟนคลับ FC ของอีหล่าน้อยเฮาก่อนนะครับผมเนาะ ตอนนี้มีคอมเมนต์เว็บการพนันพี่น้อง ระบาดอีกแล้วเนาะครับผมเนาะ ในช่วงนี้ หลายๆ ช่องตอนนี้ก็เจอปัญหาคือกันเนาะครับผมเนาะ ซึ่งต้องยืนยันก่อนว่าทางช่องเองไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องเด้อพี่น้อง พยายามลบเท่าที่ลบได้เนาะครับผมเนาะ ก็เห็นบางคอมเมนต์พี่น้อง ปล่อยให้เว็บการพนันเข้ามาคอมเมนต์ เลิกติดตามแล้ว ว่าซั่นเด้ เอ้า ข้อยก็งงคือกันล่ะ ผู้ใดสิอยากให้มาคอมเมนต์เนาะ เอา เว้าหลายยายห่างพี่น้อง ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้ทางช่องบ่าวอีสานนำแน่ เพื่อเป็นกำลังใจ คลิปนี้บ่าวอีสานต้องขออนุญาตขอตัวลาไปก่อน พบพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม